สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หกนะครับผม สำหรับวันที่หกนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สี่วิ่งรูดแปดกับหกนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม หก แปด สี่ หนึ่ง แปด หก สำหรับหกแปดนะครับผมเป็นล่างชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็สี่หนึ่ง เป็นล่างชุดสี่ตัวแล้วก็หนึ่งแปดหก เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับสี่หนึ่งหนึ่งสี่มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม หกแปดแปดหกมานะครับผม สำหรับในตารางแตกนะครับผม หก แปด สี่ หนึ่ง แปด หกนะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวคัดนะครับผมหนึ่งแปดหกแอดมินให้อยู่ที่สี่แปดหก ผิดไปอย่างละตัวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่แปด ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมจะมีหก เก้า แปด สาม สี่ ศูนย์นะครับผม จะให้เด่นอยู่ที่หก หก สี่ แล้วก็สามนะครับผม หกจะมีหกหนึ่งนะครับผม หกสอง หกห้า แล้วก็หกเจ็ด สำหรับสี่นะครับผม สี่สอง สี่สาม สี่ห้า แล้วก็สี่เจ็ด สำหรับสามนะครับผม สามสอง สามห้า สามหก แล้วก็สามแปด สำหรับในชุดกันนะครับผมมีหกเก้า สี่แปด แล้วก็สามเก้านะครับผม สำหรับเบิ้ลนะผมหกหก สี่สี่ แล้วก็สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผม จะเป็นสามเก้าศูนย์นะครับผมศูนย์สามเก้านะครับผมเลขในตารางนะครับผม หกสี่สาม เก้าศูนย์แปด หกสี่สาม สองหกเจ็ด แปดสี่ห้า แล้วก็ห้าสามแปดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่หกวิ่งรูดสี่กับสามนะครับผม สำหรับหก มีหก สอง หก ห้า หก เจ็ดนะครับผม สำหรับสี่นะครับผม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สำหรับสามนะครับผม สาม ห้า สาม หก สาม แปด ในชุดกันมีหก เก้า สี่ แปด แล้วก็สาม เก้านะครับผม เบิ้ลหก หก สี่ สี่ สำหรับสามตัวนะครับผม เก้า ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด แล้วก็ห้า สาม แปด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ